สวัสดีครับ DIY BY ลุงพลนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ หลอดไฟ นะครับ ลุงพลใช้แล้วมันรู้สึกว่าก็ดีนะครับในยามฉุกเฉินนะครับ เป็นหลอดไฟ ฉุกเฉินอัจฉริยะนะครับ ก็ซื้อมาก็ประมาณ200 บาทนะครับ คือหลอดนี้เป็นหลอดที่ เวลาไฟดับนะครับ เขาก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ในหลอดเขานะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น กระแสตรงแล้วก็สว่าง ได้นะครับ เมื่อไฟฟ้ากระแสสลับไฟฟ้าบ้านเราทั่วไปดับนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้เราก็เปิดใช้ตามปกตินะครับ มืดลงมาก็เราก็เปิด แต่ว่า คนอื่นดับหลอดนี้มันไม่ดับนะครับ ก็อยู่นานประมาณ3 ชั่วโมงนะ บางครั้งเราอาจจะลืมว่าเอาไฟฉายไว้ไหน เอาเทียนไว้ไหน เวลาไฟดับมา มืดนะครับ หลอดนี้ช่วยได้นะครับ มันจะเป็นยี่ห้อของแลมตันนะครับ มีขายทั่วๆไปนะครับ เป็นหลอดไฟฉุกเฉินอัจฉริยะนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวไป ทดสอบดูนะครับ สมมุติเป็นตอนกลางคืนนะครับ เราก็ เปิดไฟ ตามปกตินะครับ เปิดไฟสว่างแบบนี้นะครับ พอไฟดับนะครับ เดี๋ยวลองไป เอาคัตเอาท์ลงนะครับ ลองไปเอาคัตเอาท์ลงนะครับ ดูหลอดอื่นมันก็ออกอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปเอา คัตเอาท์ลงนะครับ เอาคัตเอาท์ลง หลอดนี้ก็ดับนะครับ นี่หลอดนี้ดับ ส่วน หลอดฉุกเฉินเรานะครับ นี่นะครับ ยังเหลือครับ ไม่ดับครับ เขาจะอยู่ได้ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ ถ้า3 ชั่วโมงแล้วแบตเขาก็จะหมดนะครับ ซื้อมาใช้ดูนะครับ เพราะว่าหน้าฝน หรือว่า เป็นฤดูที่มัน ไฟดับบ่อยนะครับ หรือว่าหมู่บ้านไหนที่ไฟดับบ่อยๆ ก็ หลอดนี้ช่วยได้นะครับ ลุงพลเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็เลย มา แนะนำให้ใช้กันนะครับ สำหรับวันนี้ลุงพลก็จะลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ